สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้าค่ะ มาค่ะ episode นี้มาต่อเทพกระบี่มรณะนะคะ ตอนที่ สามสิบหก ค่ะ ในช่วงกลางคืนเนี่ยเจียนเฉินและเทียต้าก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็บ่มเพาะพลัง คบไฟที่อยู่ข้างตัวของพวกเขาทั้งสอง ได้มอดดับไปนานแล้วและบนกิ่งไม้ห้าหรือหกเมตรเหนือพวกเขาก็คือเหลียงเสี่ยวเลอ นางมองไปรอบๆอย่างกระวนกระวาย เมื่อใดก็ตามที่นางได้ยินเสียงเห่าหอนของสัตว์อสูรในยามค่ำคืน นางก็ไม่อาจที่จะข่มตาหลับลงได้เต็มตา ดวงตาอันเป็นประกายของเหลียงเสี่ยวเลอ มองจ้องไปที่เจียนเฉินกับเทียต้า ราวกับว่านางนั้นกำลังจับตามองพวกเขาในสายตาของนางนับว่าเป็นเรื่องเป็นหรือตายเลยทีเดียว นางไม่ได้ต้องการที่จะให้คนสองคนที่นางได้พบ หลังจากค้นหามานานละทิ้งนาง และนางก็จะสูญเสียการป้องกันนั้นไป ในขณะนั้นก็มีสายลมอ่อน พัดผ่านป่าและผ่านหญ้าสูง ในขณะเดียวกันเจียนเฉินก็ลืมตาของเขาขึ้นมาทันที ดวงตาของเขาเป็นประกายในขณะที่เขาจ้องมองลึกเข้าไปที่หญ้าสูงนั่น ก่อนที่จะลุกขึ้นยืน บนพื้นดินโดยมีแท่งเหล็กในมือของเขา เหลียงเสี่ยวเลอสับสนขณะที่นางเฝ้าดูเจียนเฉินลุกขึ้นยืน ไม่รู้เพราะอะไรหรือเกิดอะไรขึ้น หัวใจของนางก็เต้นแรงด้วยความตื่นตระหนก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เหลียงเสี่ยวเลอกระซิบถามด้วยความระมัดระวัง ในสถานการณ์เช่นนี้นางไม่กล้าใช้เสียงดังที่จะพูดเพราะกลัวว่ามันจะไปดึงดูดสัตว์อสูร เจียนเฉินไม่ได้ให้คำตอบนาง และหันมองไปยังเทียต้าที่กำลังบ่มเพาะพลังอยู่ เทียต้าตื่นได้แล้ว เหมือนจะมีสัตว์อสูรบางตัวกำลังจะโจมตีเรา อ่า เจ้าพูดอะไรนะ สัตว์อสูรโจมตีหรือ เหลียงเสี่ยวเลอกลายเป็นตื่นกลัว ใบหน้าของนางไร้สีเลือดทันที เมื่อคิดเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งร่างกายของนางก็เริ่มสั่นเทาด้วยความกลัว ในขณะที่เทียต้ากำลังบ่มเพาะพลัง เขาไม่กล้าที่จะหมกมุ่นมากเกินไป ดังนั้นเมื่อเจียนเฉินเรียกร้องเขา เทียต้าก็ลืมตาขึ้นออกจากการบ่มเพาะ หลังจากนั้นก็ลุกขึ้นพร้อมกับขวานรบของเขาที่พาดอยู่บนไหล่ เจียงหยางเซียงเทียน สัตว์อสูรอยู่ตรงไหนเขาถามในขณะที่เขาก็มองไปรอบๆ เขาไม่สามารถมองเห็นรอยเท้าใดๆรอบตัวพวกเขา หรือแม้กระทั่งได้ยินเสียงอะไรเลย เจียนเฉินหันศีรษะของเขาอย่างช้าๆ ในขณะที่เขามองไปรอบๆ เทียต้า ข่าวนี้ต้องระวังให้มาก ข่าวนี้มันไม่ใช่แค่สัตว์อสูรเพียงตัวเดียว แต่มันเป็นฝูง เป็นฝูงเหรอ ใบหน้าเทียต้าเปลี่ยนไปทันที จากท่าทีประหม่าก็เป็นท่าทีที่จริงจังขึ้นมา อ่า อะไร เป็นฝูง เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย เจ้าอ่ะ โปรดอย่าทำให้ข้ากลัวเช่นนั้น เหลียงเสี่ยวเลอที่ซ่อนบนต้นไม้อ้อนวอนกับพวกเขา นางได้ยินสิ่งที่น่ากลัวจากเจี้ยนเฉินมากเหลือเกิน คิ้วของเจี้ยนเฉินขมวดเข้าหากัน ก่อนจะออกคำสั่งเบาๆ กับเสียงร้องของเหลียงเสี่ยวเลอ เจ้าเงียบได้หรือไม่ หืม เจ้าต้องการที่จะดึงดูดสัตว์อสูรจากทั่วทุกมุมหรือ คำสั่งของเจี้ยนเฉินพิสูจน์ให้เห็นว่ามันมีประโยชน์อย่างยิ่ง เหลียงเสี่ยวเลอรีบใช้มือปิดปากตัวเองทันที เพื่อให้แน่ใจว่านางไม่ได้พูดอะไร เจียงหยางเซียงเทียน เจ้าคิดว่าสัตว์อสูรมีประมาณกี่ตัว เถียต้าถาม มากทีเดียว อย่างน้อยที่สุดก็สิบตัว พวกมันกำลังเตรียมที่จะโจมตีพวกเรา พวกมันล้อมเราไว้โดยรอบแล้ว ใบหน้าเจียนเฉินเคร่งขรึมมากขึ้น เถียต้าเริ่มแสดงท่าทีหนักใจ ขณะที่เขาฟังเจียนเฉิน ถ้ามันเป็นเพียงสัตว์อสูรตัวเดียว เขาจะไม่กังวลเลย พวกเขาทั้งสองคนจะร่วมมือกัน แต่ตอนนี้มีอย่างน้อยสิบตัว ในตอนนี้เถียต้าไม่กล้าแม้จะขยับตัว เมื่อเหลียงเสี่ยวเลอได้ยินที่เจียนเฉินพูดแล้ว ใบหน้าของนางก็ได้ขาวซีด และจิตใจของนางก็เต็มไปด้วยความกลัว เพียงอย่างเดียวที่นางคิดในหัวของนางว่าไม่รอดแน่แล้ว พวกเราถูกปิดล้อม พวกเราไม่อาจเอาตัวรอดได้ หญ้าสูงเริ่มแกว่งไปแกว่งมา เป็นแสงสีฟ้าที่ปรากฏอยู่ในด้านหน้าของพวกเขา มันอยู่ในทุกทิศทาง โดยจุดกำเนิดของแสงสีฟ้ากว่า ห้าสิบ จุดนั้น ในขณะที่เจี้ยนเฉินและเทียต้ามองอย่างประหลาดใจ พวกเขาตระหนักในความจุดสว่างของแสง แท้จริงก็คือสายตาของสัตว์อสูร และมันมีอย่างน้อยที่สุด ยี่สิบ ตัว นี่สัตว์อสูรระดับหนึ่งหมาป่าน้ำเงิน เทียต้า ถ้าเจ้าต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ จงรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ตอนนี้ เจียนเฉินกล่าวในขณะที่เขามองไปที่หมาป่าสีน้ำเงิน ยี่สิบ ตัวจากทุกทิศทาง เทียต้าจ้องด้วยความโกรธ ก่อนควงขวานรบของเขา เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่กล้าหาญว่าไม่ต้องกังวล เจียงหยางเซียงเทียน มีเพียงแค่ ยี่สิบ ตัว ข้ายืนยันว่าพวกเราไม่พ่ายแพ้ให้กับพวกมันแน่ ช่วงเวลาที่นางได้ยินว่ามีหมาป่า ยี่สิบ ตัวกำลังบุก เหลียงเสี่ยวเลอกำลังกลัวตายอย่างแท้จริง ในเวลานี้แม้ว่านางเชื่อว่าเจียนเฉินและเทียต้าแข็งแกร่ง แต่นางจะไม่เชื่อว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาจะสามารถเอาชนะสัตว์อสูร ยี่สิบ ตัวได้ ขณะที่พวกมันยังไม่ถึงระดับเซียน ยกเว้นแต่ว่าจะมีอาจารย์คนหนึ่งของสำนักที่จะมาช่วยให้เขารอด ตอนนี้พวกเขาไม่อาจที่จะหลบไปไหนได้ อาจารย์ท่านอยู่ที่ไหน กรุณามาช่วยเรา เหลียงเสี่ยวเล่อมองไปรอบๆในทุกทิศทาง ขณะที่นางอ้อนวอนขอให้อาจารย์มา มีเพียงอาจารย์เท่านั้นที่จะช่วยเหลือพวกนางได้ แต่มันน่าละอายเหลือเกินที่มันมีสัตว์อสูรจำนวนมาก ดังนั้นนางจึงร้องออกมาเสียงดัง และเมื่อเป็นเช่นนั้น สัตว์อสูรก็เริ่มที่จะให้ความสนใจนาง หมาป่าสีน้ำเงินยี่สิบตัว ค่อยๆเดินไปทางเจี้ยนเฉินและเทียตา โดยสายตาของพวกมันจ้องมองพวกเขาอย่างระมัดระวัง เมื่อระยะห่างของพวกเขาอยู่ห่างจากพวกมันไม่ถึงห้าเมตร พวกมันก็หยุดเคลื่อนไหว เจียนเฉินและเทียตาคว้าอาวุธของตน แม้ว่าพวกเขาจะถูกล้อมรอบไปด้วยสัตว์อสูร แต่ทั้งสองคนกลับไม่มีท่าทีหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย อ้าว ทันใดนั้น หมาป่าสีน้ำเงินเริ่มที่จะหอนขึ้นไปบนฟ้า หลังจากนั้นหมาป่ายี่สิบตัวที่อยู่โดยรอบพวกเขาก็เริ่มที่จะเห่าหอนตาม เสียงหอนของพวกมันเริ่มทับซ้อนกันและกัน ก่อนที่จะกลายเป็นคลื่นเสียงขนาดใหญ่ที่มุ่งเป้าหมายไปที่พื้นที่กว้าง ได้ยินหมาป่าเห่าหอน ร่างกายของเหลียงเสี่ยวเล่อก็ลื่น ร่างของนางล้มลงกับพื้น ขณะที่นางเริ่มสั่น เมื่อถึงจุดนี้ใบหน้าของนางไร้สีเลือด และกลายเป็นซีดเหมือนคนตาย ห่างจากเจี้ยนเฉินห้ากิโลเมตร ชายวัยกลางคนซึ่งยืนอยู่บนกิ่งไม้ เมื่อเขาได้ยินเสียงหอน ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป ตาที่เคยปิดก่อนหน้านี้ของเขาเปิดออก ในขณะที่เขาก็จ้องมองไปทางทิศทางของเสียง ไม่ดีแล้ว ฝูงหมาป่าสีน้ำเงิน ตัดสินโดยเสียงหอน มันต้องมีอย่างน้อยสิบตัวเห็นจะได้ ดูเหมือนว่ามีคนได้พบกับอันตรายเสียแล้ว ใบหน้าของชายวัยกลางคน เคร่งขรึม เป็นมือของเขาสัมผัสต้นไม้ที่เขากำลังยืนอยู่ เขากระโดดลงมาจากต้นไม้ก่อนที่จะวิ่งออกไปตามทิศทางของเสียงหอนอย่างไม่รีรอ ข้าหวังว่าจะทัน ชายวัยกลางคนเป็นกังวลยิ่งนัก แต่เขากำลังตรงไปด้วยความเร็วเท่าที่จะเร็วได้ สัตว์อสูรในเขตแดนชั้นสองนั้นไม่ได้แข็งแกร่งนัก แต่ฝ่ายตรงข้ามที่เจี้ยนเชิญและเทียต้ากำลังเผชิญอยู่นั่น ก็คือสัตว์อสูรระดับหนึ่งหมาป่าสีน้ำเงิน โอกาสที่พวกเขาจะชนะได้นั้นไม่มีเลย ในเวลาเดียวกันในสามสถานที่แตกต่างกัน สามคนต่างก็ได้ยินเสียงหอน ก่อนที่จะวางอะไรก็ตามที่อยู่ในมือของพวกเขา และรีบวิ่งไปทางเสียงหอน เหล่าหมาป่าส่งเสียงหอน มันเป็นสัญญาณสำหรับการโจมตี หมาป่านั้นก็รีบพุ่งเข้าไปหาเจียนเฉินและเทียต้าในทันที ตายซะ เทียต้าคำรามในขณะที่เขาก็เงื้อขวานรบของเขาขึ้น เตรียมพร้อมโจมตี เขาเหวี่ยงขวานลงใกล้ๆหมาป่า กระแทกขวานเข้าไปที่ท้องของมัน หมาป่าร้องพร้อมกับเสียงกรีดร้องก้องหู เพลง หมาป่าสีน้ำเงินที่ถูกเทียต้าโจมตี ถูกตัดขาดทันทีด้วยการโจมตีที่ทรงพลังของขวานรบ และตอนนี้มันมีบาดแผลยักษ์บนร่างของมัน หมาป่าถูกส่งให้ลอยออกไปจากการแกว่งขวานอันยิ่งใหญ่ แม้ว่ามันจะเป็นถึงสัตว์อสูรระดับหนึ่ง แต่มันก็ไม่ใช่คู่มือของเทียต้าที่แข็งแกร่ง เทียต้ากวัดแกว่งขวานรบที่หนักราวหนึ่งร้อยปอนด์ของเขาได้อย่างง่ายดาย ราวกับว่ามันไม่หนักเลยสักนิด เมื่อใดก็ตามที่หมาป่าสีน้ำเงินเข้ามา เขาจะส่งมันบินออกไป ดังนั้นหมาป่าที่เข้ามาใกล้ตัวเขามากเกินไป จึงถูกส่งตัวไปพร้อมๆกับแผลใหม่บนร่างของมัน แต่ผิวหนังของหมาป่าสีน้ำเงินทนทานเป็นอย่างมาก แม้แต่เทียต้าก็ไม่สามารถฆ่ามันได้อย่างง่ายดาย ขณะที่หมาป่าเดินเข้ามาหาพวกเขาในเวลาเดียวกัน ดวงตาของเจียนเฉินก็เป็นประกายเย็นชามากขึ้น เมื่อเขารีบวิ่งไปข้างหน้า ในทันใดนั้นเขาก็นำแท่งเหล็กแหลมขึ้นมา แทงทะลุคอของหมาป่าตัวที่อยู่ไกลๆ บู มีความต้านทานบางอย่าง แท่งเหล็กทะลุหมาป่าที่ซ่อนอยู่ และก็เจาะผ่านลำคอหมาป่าอีกตัวหนึ่ง เขากระชากแท่งเหล็กออก แล้วก็เอียงตัวไปทางด้านข้าง เพื่อหลบการโจมตีของหมาป่าตัวอื่นที่กระโดดลงมาที่เขา หมาป่าที่ถูกเจียนเฉินแทงคอทะลุ ล้มลงที่พื้นอย่างสิ้นหวัง สี่ขาของมันกระตุก และท้ายสุดก็ตายลง มันไม่สามารถยืนขึ้นด้วยขาของมันเอง ไม่ว่ามันจะพยายามมากเท่าไหร่ เลือดสีแดงสดไหลออกมาจากบาดแผลของมัน คอเป็นจุดที่อ่อนแอของเกือบทุกสิ่งมีชีวิต และสัตว์อสูรนั่นก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ตอนนี้ตั้งแต่หมาป่าสีน้ำเงินได้ถูกแทงคอตายลงอย่างรวดเร็ว แม้ว่ามันจะพยายามที่จะหลีกเลี่ยงความตายแค่ไหน แต่สุดท้ายมันก็อยู่ได้ไม่นาน เจียนเฉินอาศัยความคล่องแคล่วของร่างกายของเขาในการเคลื่อนไหวไปมา แท่งเหล็กของเขาจะทิ้งบาดแผลที่ถูกแทงในทุกครั้งของการโจมตี แม้จะถูกล้อมรอบไปด้วยหมาป่านับสิบตัว เจียนเฉินก็ได้ใช้รูปแบบการเคลื่อนที่ที่แปลก และคาดเดาไม่ได้ของเขา ในการเคลื่อนไหวที่จะหลบได้อย่างง่ายดาย ฟันที่คมและกรงเล็บของหมาป่าก็ไม่สามารถสัมผัสเขาได้เลย และเมื่อใดก็ตามที่ดูเหมือนว่าจะคับขัน เจียนเฉินก็สามารถหลุดรอดออกมาได้ทันใด การต่อสู้ไม่ได้กินเวลามากนัก ก่อนที่หมาป่าทั้งสามตัวจะถูกเจียนเฉินแทงทะลุคอ ในขณะที่หมาป่าสูญเสียเลือด พวกมันสะดุดลงกับพื้น ในขณะต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่จะมีชีวิตอยู่ แต่หลังจากลมหายใจเฮือกสุดท้าย พวกมันก็ตายบนพื้นดิน มีหมาป่าหลายตัวได้รับความบาดเจ็บจากบาดแผล แต่ไม่มีตัวไหนตายและถูกทำร้ายโดยมุ่งไปที่ข้อต่อของสัตว์ เจียนเฉินเคลื่อนไหวไปมาระหว่างหมาป่า ขณะที่แท่งเหล็กอยู่ในมือของเขา เขาแทงต่อไปยังพวกมัน เขาไม่เพียง การเคลื่อนไหวของเขาไม่เพียงแต่รวดเร็วเท่านั้น แต่มันยังงดงามอีกด้วย มันเกือบจะเหมือนกับการร่ายรำมากกว่าที่จะต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ในอีกด้านหนึ่ง เทียต้าปล่อยเสียงคำราม และนำเอาขวานหนักนับหนึ่งร้อยปอนด์ตวัดไปกลางอากาศ ผลลัพธ์ความเร็วนั้นก่อให้เกิดภาพหมาป่ารอบตัวเขาถูกส่งไปอย่างไม่หยุดหย่อนตลอดเวลา โดยมีบาดแผลที่น่าสะพรึงกลัวมาก แม้ว่าบาดแผลจากคมขวานเหล่านี้จะไม่เป็นภัยคุกคามต่อชีวิตพวกมันก็ตาม แม้ว่าเมื่อมองดูแล้ว เทียต้าค่อนข้างแข็งแกร่งและน่าเกรงขาม ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้อยู่ยงคงกระพัน และมันก็ยังห่างไกลนักจากความสำเร็จของเจี้ยนเฉิน หลังจากที่นับตั้งแต่การต่อสู้เริ่มต้น เทียต้านั้นไม่สามารถสังหารหมาป่าสีน้ำเงินได้เลย แม้แต่ตัวเดียว จบแล้วนะคะ เทพกระบี่มรณะตอนที่ สามสิบหก ค่ะ โอ้ย เพื่อนๆคะอย่าไปเรียนนะคะ โรงเรียนนี้รู้สึกว่ามีเก้าชีวิตพวกเราจะพอไหมคะ ถ้าพวกเราไม่เก่งเหมือนเจี้ยนเฉินกับเทียต้านะคะ โอ้ยตายละ เอาละค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปในตอนที่ สามสิบเจ็ด ของเทพกระบี่มรณะนะคะ ถือว่าโหดมากๆเลยค่ะ สำหรับโรงเรียนนี้นะคะ ส่งมาทำแบบทดสอบตั้งแต่ที่แบบเข้าปีหนึ่งเรียนมาไม่กี่เดือนเองอ่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปในตอนที่ สามสิบเจ็ด นะคะ มีความสุขกันมากๆ รักษาสุขภาพกันดีๆ สวัสดีค่ะ